เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆพร้อมที่ดินท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ราคาไม่แพงด้วยตัวบ้านพร้อมกับที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดง มากับราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาท พร้อมบ้านหนึ่งหลัง สวยๆคุ้มๆอย่างนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆครับ มีมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยครับ ครับ ตัวบ้านอยู่ตำบลดอนชมพูครับ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่รอบบ้านกว้างขวางครับ ปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกต้นไม้ต่อเติมเพิ่มได้อีกเยอะเลยนะครับ เนื้อที่ถึง หนึ่งร้อย ตารางวาครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ล้างครับ อยู่อาศัยได้จริง ไกลตลาดไกลแหล่งอำนวยความสะดวกแน่นอนครับ มีเพื่อนบ้านเยอะ แต่ก็ไม่แออัดนะครับ ตัวบ้านมี หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบตามนี้นะครับ ไม่แออัดครับ อาณาเขตชัดเจน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ไปดูสถานที่จริง หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ